สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวทะเลนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบเจ็ดโมงแล้วครับ หกโมงสี่สิบห้า หกโมงห้าสิบนะครับ เราเที่ยว ตรงนี้ที่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือหาดเขาเต่านะครับ ตรงนู้นสวนสน สุดตรงนู้นก็คือเขาตะเกียบนะครับ สุดตรงนู้นคือเขาเขาตะเกียบนะฮะนี่เกาะสิงโตครับ อันนี้เกาะสะเดาเกาะเกาะหนูเกาะแมวครับ คนมันชื่อเรียกหลายหลายอย่างมีวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านนะครับ khao tao ตรงโน้นวัดเขาถ้ำนะครับ สวยเลยมีพระพุทธรูปเขาเต่า ข้างหน้านี้เป็นร้านรถทิพย์นะครับ ร้านอาหารทะเล ร้านเก่าแก่ครับ อยู่กับเขาเต่ามานานหลายสิบปีแล้วฮะนี่ฮะมีชื่อเสียงอร่อย เดี๋ยวผมพาเดิน ชมชายทะเล ชายทะเลเขาเต่าวันนี้แดดแรงหน่อย แดดแรงมาก ยังไม่เจ็ดโมงเลยถึงเจ็ดโมงแดดเปรี้ยงเลยฮะปกติน้ำทะเลจะลงลงมากกว่านี้นะ ลงมากกว่านี้ครับแต่นี้ขึ้นมาเยอะครับวันนี้ขึ้นเยอะตัวครับ ประมงพื้นบ้านเขาก็จะตอนเช้าๆนะครับก็จะเอาปูเอาปลาอะไรขึ้นมานู่นครับบรรยากาศ นี่เรือน้อยนะ ปกติจะเรือจะอยู่ตรงนี้เยอะ อาจจะคลื่น ลมแรงนะครับ เข้าข้างหลังเนี่ยมันเป็นคลองนะครับ เรือเข้าไปไปเก็บ
น้ำมันจะเป็นแอ่งด้วย
ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ มีชื่ออะไรเนี่ย เขาเต่าวิลล่า beach รีสอร์ท มีนกพิราบด้วย
ขาเลย พูดไปไกลเลยเต็มเลยแสดงว่าน้ำ
ครับ
ซัดเยอะมาก
นี่เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์
เฮ้ยถืออะ